สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลจ้า เด็กๆเข้าไม่ได้อ่ามื้อนี้เป็นวันเกิด อันลูกชายจ้ะพี่น้อง เป็นวันเกิดน้องเอ็กต้าน้องเอ็กต้าวางไว้ก่อนลูก
เอานี่ลูกนั่งตรงนี้แล้ว
ไอ้ตามมาเบิ่งเองตา
ตอนนี้มาขอใส่สถานที่อยู่หน้าลานปวีนี่ล่ะจ้ะห้องนี้จ้ะ
เพล
ห้องถ่ายเอกสารเพิ่นนี่จ้ะ
เปิดประตูให้หน่อย
มาใส่สถานที่ห้องยืมห้องเพิ่นจ้ะยืมห้องเพิ่นใส่สถานที่เป็น
เตรียมปิดด้วยเตรียมปิดด้วย ปิดเร็ว
อ่าสิเป่าเค้กพี่น้องหม้องนี้
แม่เอาดับหน่อยก็เพื่อมัน
กำลังจัดสถานที่เป่าเค้กจ้ะพี่น้องเอาไปวางเลย
ๆเค้กของน้องอาร์ตี้
เออเดี๋ยวของอัน
มันก็หนาวเหรอวะ
พี่ๆน้องๆเพิ่น พี่ๆน้องๆเพิ่นก็สิ
เก้าอี้ลูก
แต่ของมึง
อ่ามีเตรียมมาให้หลานหลานชายเพิ่นอันนี้
เอ้ยไปพูดไปว่าง
ป้ามีรูปหุ่นยนต์ จัดมาให้หลานชายอันนี้ อันนี้ของของคนนี้ของน้องโอน้องโอเพิ่นจัดมาให้หลานชายเพิ่นนี่นี่อาดคือเป็นตาถือคือสิถือใจเพิ่นคักอยู่ดอกคือบาดนี้
เอาออกไปเลย
ถือใจคักเลยบัดนี้
แต่ว่าตัวนี้เงินเงินหลายกว่าเลยตัวนี้แพงกว่าตัวนี้
ฮะ โอ้มีตังค์ด้วยเหรอ
ตัวนี้เงินเยอะกว่า
เหรอ
อย่าเป่าปิด
ไหนของแม่ของแม่ที่
ตัวนี้ค่ะ นี่ไงอันนี้นี่
โอ้
ตัวนี้ของของอาร์ตี้กับพี่โอ
เอารูปภาพตัวนี้ไปใส่ละหนู
เบาๆเลยระหว่างนี้ค่ะ
เอาไปแขวนไว้พุ่น
บอก
โอ้ยป่ะ
อาเสียบหมกอันละหกบ่ฮะ
ป้าตาอะไร
ฮะ
อาเทียนเสียบอันละหกบ่
อ่าสำหรับพี่น้องเขามารับเขามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์
ย่าเบิกไปจ้ะ ดูนักเลง
ให้กับช่อง
ดู
ราตรี ชาแนลด้วยนะคะ
อ๋อ
ไม่มี
แขกผู้มีเกียรติ
นี่น่ะ
แตงโมแตงโม
ไม่มี
จัดเล็กๆพี่น้อย จัดแบบ
หาชิ้นเท่าไหร่ก่อน
เอาพ่อ
เอ็กซ์ตาแตงโม
พ่อหอมปากหอมคอจ้ะพี่น้อง
แม่
ฮะ
สี่สิบหก
โอ้โห
สีเขียวอ่ะ
เอาออก
พี่เปานั่งลงลูก
ไปแผ่แตงโมอยู่สั่น
อาตี้นั่งลงอาตี้ ตี้นั่งลงครับ
ตาตา
อย่าอย่า
ลามา
พี่เปานั่งลง
อาตามา
โอเคหน่อย
นั่งนี่แล้วน้องเร็ว
นั่งนั่งดีๆมันจะเตะ มันจะเตะโต๊ะ
อาตามาเร็วลงมา
เอตามาเบิงเอตามาเบิงมีขนมร่วมมีขนมร่วมขนม
ไปแล้ว
เรียกเอ็กต้ามานั่งยางละอันละหกนะโอ้มองละหก
รวม เอตามาแล้ว
จ้าเอ็กตามาแม่ลูก
ไปใส่แล้ว
ตาเข้ามา
ไหนล่ะเจ้าของ
ไม่ได้กิน
แล้ว
วันเกิดอยู่ไหนมาเร็วๆลูก
สัก
เอออย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เออ
เออ แค่นั้นก็ได้
ไปเข้าไปเร็วๆ
เร็วดิ
จะร้องไห้เหรอ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
โทรศัพท์อยู่ไหนขอเปิดเพลงหน่อย
หาวางมือมือค่ะค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ มาลูกมา
ว่ามือมือค่ะ
แม่เอาโทรศัพท์ให้ลูก
นี่ไง
อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านพุ่น
อ่านั้นเอาขา
เออไป
อ่า
เจมส์
ลงดีๆ
มา
โทรศัพท์ตัว
เอาขา
ลูกมา
อยู่ไหน
ลงแล้วขยับ
นี่นี่
อันบ่อันนี้เอาโลดบ่บ่ต้องใส่ดอกเพราะว่าอัดคลิปอยู่
ไปเอ็กต้ามานั่งนี่ ไม่เอ็กต้ามาทางนี้
เอา
เป็นหยัง
เฮาลองเอง
เพลงบ่มีเสียง
ปวดตายพอเข้าใจ
บ่แม่นเฮาลองเองดีกว่า
นั่ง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 เข้า
เอ็งตามักกินข้าวเปล่าของเหลวตาไม่กินขนม
โอ้อันเสียงเพลงบ่มีอัน เสียงดนตรีบ่มีเสียงเพลง
เอ็งตา
บ่เฮาลองเองธรรมชาติกว่า
ขนม ไม่ใช่
บ่แม่นมันเป็นหุ่น
แม่กินบ่ได้
เอ็งตา ถ้าจุกเอาใหม่
อู้ ของเฮาพิเศษ
โอ้คือเปิดอันนี้
เป้าแล้วมีเซอร์ไพรส์
เปิดเฮ็ดหยังล่ะ
มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวบอกนะ
อาจจะระเบิด เค้กอาจจะระเบิดออกมาก็ได้ระเบิดใส่หน้าเลย
บ่เปิด
ไม่บอกนะความลับหลังจากเป่าเสร็จถึงจะบอกให้
เกมของเรา
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ดื่ม
เอ้ามันมีนอน
เจ้าของวันเกิดเพิ่
เอ็งตาหยุดหยุด
ใช่ไหม
นพี่น้อง
หยุดหยุด
นั่งเฮ็ดอ่ำตามอยู่บัดนี้
บอกใหญ่ไปดิ
แซ่บอยู่
รสชาติ
มันใหญ่เองมันเนาะ
อืมมีพิรุษนะ
มันเห็นหองหาย
รสชาติมีพิรุษ
หวานอยู่อ่ะ
มือใดล่ะมันใหญ่
ไฟแช็กเด้
บ้าน
เอ็งตาคือให้แบบ
แต่ว่า
ไฟแช็กเด้
นี้
ทำเจมส์พูน
บ่มีบ่บ่มีเดิ
ไปสวนสิ
ไปหามาไหม
พูดอยู่ตู้พุ่น
งั้นไปสวนเนี่ย
ไปเอา
อยู่ตู้ขายของพุ่นเด้อมองกันเยี่ยมมองไว้เงินน่ะอยู่กล้องอ่ะนะ
โอ้ยไม่ได้หลายเด้อ
ถอยดาวเข้าไปเอียดจู
จัดให้แบบสองกล่องเลยพี่น้อง
ไปแหละหนูหนูสิเป่าไปจังไง
ฮะ
หันมาตัว
เค้กแบบ
ก็ลูกคืออะไรบัวกระเป๋าจานเสือกระเป๋า
จัดให้
พ่อบริตา
ปอน
ต้องโชว์ไว้เลย
อย่างละสองปอนด์พี่น้องก้อนละสองปอนด์จะเฮ็ดให้เพิ่นก็บ่แล้วพี่น้องเพราะว่าเคยจัดทุกปีนะ
อ่าปิดไฟเร็วๆเขาจะอัดวิดีโอให้
อยู่อยู่อยู่มึงอยู่
จ้ะ ก็เลยต้องจัดให้เพิ่น
เต้ไม่ปิดไฟเป่าซอย
บ่ได้เฮ็ดใหญ่โตหยังดอกพี่น้อง
ขอมา
เอาเฮ็ดพอมันแล้วจ้ะ
กูเป่าอันนี้
ไปไหมแม่
พี่น้อง
เอาจุดเทียนก่อนจุดเทียนก่อน
ไปทำไม
ไป
ไอ้เป่าอันนี้
ไม่มีไปเข้าไป
เอาออดี้ไปไสล่ะออดี้
จุดเทียนมันเอาเดี๋ยวมันบ่สนโลก
ไม่ต้องเป่า
อ่ะปิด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 ไฟ
แต่โมไปอยู่ข้างนอกน่ะ
ยับไปสิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดเทียนที่เบิดก่อน
เอาจับไม่ได้จับไม่ได้
จุดเทียนที่เบิดเกินจุดเทียนมาเบิดเกินเทียนสองก่อนก่อน
อ่า
จุดเทียนเบิดสองก่อนก่อน
ไม่มีก็ยังมีเสือเลย
จุดจุดเบิดก่อนจะหยิบปิดไฟ
ก็นั่งหันที่แหละมึงน่ะ
แล้วก็
แม่ปุ่งแล้วบ่นั่งดอกแม่ปุ่ง
งานนี่ก็มี <laughs> ป้าหวีช่องชวีวันชาแนลก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่าป้าหวีก็มารวมนำจ้ะงานหลานเพิ่นละ
เพื่อนๆงานวันเกิดหลานจ้ะ
หลานเอกตา
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียนลุงๆกัน
ป้าหวีก็
ฮะ
เอาร้องเพลงเด้อ
เอาไปแล้ว
อ้าว
สี่ร้อยสิถึงเวลาถ่ายมา
อ้าวปิด
เอ๊ะถ่ายภาพนิ่งนะน้องๆอย่าเปล่าถ่ายภาพนิ่งไงเขานะ
เปิดเพลงเลยพี่
อาร์ตี้กับเอ็กต้านั่งติดกันดีๆเลยเร็ว
อืมก็ต้องจิตใจแล้วไง
เอา
มองกล้องพี่ลง
ถ่ายภาพนิ่งกันจำบทจำบอลปิดไฟ
เห็นรอๆเด้อรอซูดเด้อ
เอานะหนึ่งสองหนึ
ส่งเขาไล่กลุ่ม่เด้อ
งสอง
อย่าติง
อันนี้มันบ่ทันได้ถึงอัน
มองกล้องด้วยอาร์ตี้
ยังไม่ถึงอัน
หนึ่ง
อืม
อัดไปเรื่อยๆซะก่อน
อืม
แต่รูปไทยเปิด
เอาปิดบ่
อ่ะโอเคพร้อมไปเลย
อย่าติงเขาถ่ายอยู่น่ะ
ปิดบ่
หนึ่ง
อ่า
Happy birthday to
ไม่
อาร์ตี้ก็ร้องด้วย
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าลูกเป่า
ลูก
เป่าดับเด้อ
เป้า เป้าใช่ลูก
เป่า
เร็วเร็ว
โอ้โห
เออ
โอ้
สุดยอดเล
โยปัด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 
ย
ดึงนี่ออกดิ
ไปนาทีนะ
ดึงมาลูก
ดึงมันดึง
ดึงไม่ดึงนี่ดึง
อย่าเฝ้าเขาถ่ายก่อนอย่าเฝ้า
ดึงก่อนอ่ะ
อ่าอัดคลิป
อ่าทาง
ดึง
อัดคลิปถ่ายเลย
เลย
ยืน
ดึงดึง
ที่ล่ะยืน
ดึง
ยืนขึ้น
ยืนยืนยืน
ค่อยๆค่อย
ดึง
ยืนขึ้น
ยืนสูงสูง
ค่อยๆดึง ยืนขึ้น
ยืนที่ล่ะ
ยืนดึง
ค่อยค่อย
ดึง
ค่อยๆ
ค่อยค่อย
ค่อยๆ ลูกมัน
เอาหนึ
ดึง
จะรุดเบาๆ
่ง
เบาๆ ลูก
ว้าว
ดึง สูงขึ้นไป
ว้าว
อีหยังอ่ะ
ขอบคุณครับสิละลูก
อีหยังอ่าอะไรมาเลย
คืออะไรล่ะ
เออ
ตังไงตัง
อ้าวทำไม
โอ้
ว่าจุด
ออกหมดวะ
เออ
จักใบจักใบ กี่ใบไหนนับไหนนับ
อ่า
ไหนนับอ้าว
ยกขึ้นลูก ยกขึ้น
ยก
ยก
ยกขึ้น
ขึ้น
ขึ้น
สูง
อ่า
โอ้
เก้า
จะฟ้องงานแถบลองไห้
แม่
ขอบคุณครับ
อีหยังวะ
ขอบคุณครับที่
อีหยังวะ
เสื้อไทยวะ
ละลูก
อีหยังวะ
ของ
ขอบคุณครับ
ของน้องกับของพี่โออย่างละครึ่ง
ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับก่อน
ไปไปถ่ายรูปไปเดี๋ยวเขาถ่ายให้ไป
กินเลยดิ
จบเลยยัง
นึกว่าจะมีขนมนี่
ไม่
เท่อยู่อ่ะ
มาเถอะขนมใหม่
อ่า
ตัวตัวนี้ดึงมาได้ตัวนี้
เอามาถ่ายรูป
ไปนั่งลงเข้าไป
เจ้าของงานวันเกิดเพิ่นซึ้งหลายพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้จบคลิปก่อนไทยก็เลย
ไอ้ตัดใจเปล่ามีหรือเปล่า เอาไปเติมเกมเยอะๆ
เออ
เอามาถ่ายรูป
เลย
อ่า
มาสั่น
พันบาท
จ้า
เอามา
ให้ว่าไปเติมเกม
อ่า นั่งลงเลือกถ่ายเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปอยู่อ่า
มามาถ่ายเกมถ่ายรูป เย้อยู่เฉย
บ่ถ่ายเลย
อ่าให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศต่อไปเนาะจ้ะเนาะ
เฉย
เอานะห่วย
ถ่ายโหลดเดี๋ยวจังส่งให้นานำอืม
แม่คือลูกขึ้นแม่
โอ้ย
นั่งใส่เจ้าเจ้า
กล้าหมาเนาะ
เออนั่ง
ก็นั่ง
กล้าหมาเนาะ
แตงโมไปแม่ลูกไปเขาน้ำเขาลูก
อะเจ้าก็นั่งใช่ล่ะ
อ่า
อ่ะนั่งลงเอ็กต้านั่ง
นั่งลงจ้านั่งลง
นั่งลงลูกนั่งลงอ่า
ลง แป๊บหนึ่งนะ
อ่าถ่ายรูปพี่น้องวันนี้
เถบ่เถเนาะ
เอกตากินเดี๋ยวให้ได้เด้อ
อันนั้นหนึ่งสอง
อ่าเค้กเกือบเพนะเฮ้ย
หนึ่งสอง
ดึงแฮะ
อ่า นิ่งๆลูกตอนนี้ถ่ายรูป
อ่ะสองนิ้วสองนิ้ว
อ่ะสองสองนิ้วนะ
จ้ะพี่น้อง
ชูสองนิ้วยกขึ้น
อ่า สองนิ้วสองนิ้ว
แล้วก็มา
หนึ่งสอง
เว้ยคือตาแดงท้องมันเกิด
ยี่
อ่า
ตายตายตาย
อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศซ้ำนี่จ้าพี่น้องขอบคุณหลาย
คือตาแดงในท้องมันเกิด
ๆที่เข้ามารับชมคลิปของราตรี
ไม่ใช่ขนมหรือยัง
ชาแนล ต่อไปก็สิเป็นปาน
ไม่ใช่ขนม
ปาดเค้กละพี่น้องบัดนี้สู่ลูกสู่
บักสม
เออไป
หลานกินโอเคจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด
เปิดแอร์ให้เย็นสบายใจ
บักลาออกได้นี่ลูกเอา
เอาไป
อย่าลืมกดไล
ออกแน่
ใส่ได้ยังไง
ค์กดแชร์
อะ
กดกระดิ่ง
ตัวตัวนี้บักลาเกาเมื่อที่ละนี่
เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ
หมายถึงเอาไปใส่ยังไง
สามสาม
ขอบคุณและก็สวัสดีจ้า
ถึงเลยค่ะ